สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกตมื้อนี้แม่กุ้งก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะมาเล่าถึง ยาธาตุเหล็กเนาะ มีความสำคัญยังไง แม่กุ้งจะ เอาความรู้สึกเจ้าของเด้บ่ได้เอาแบบ ตามฉลากเพิ่นเนาะตามฉลากเพิ่นกับคุณคุณสมบัติเพิ่นก็ เอ่อ หลายอยู่ แต่ว่าเอา ที่มาเล่าสู่กันฟังคือ ใส่ไปแล้ว ประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อแม่กุ้งจะฉีดให้ลูกหมูหลังคลอด หนึ่งมื้อพี่น้อง หนึ่งวัน คลอดเสร็จมื้อนี้มื้ออื่นเช้า สมมุติว่าเช้ามื้อนี้ คลอด มื้ออื่นเช้าแม่กุ้งก็ฉีดเนาะตัวละสองซีซีฉีดใส่ต้นคอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่า ตำแหน่งใดพี่อ่าสำหรับคนเลี้ยงหมูก็สิรู้จักกันดีเนาะว่าฉีดฉีดใส่จั่งใด แม่กุ้งก็บ่อยากเฮ็ดคลิปอ่าบอกตำแหน่งพอปานใดดอกเพราะว่า มันบ่มีไผจับกล้องช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คือเฮาเฮ็ดกับบางเทื่อนั้นเป็นคล้ายๆหมูฮ้องหมูหยังคล้ายๆทารุณกรรมกรรมสัตว์นะ ย้าน บางคนเพิ่นว่า ทรมานสัตว์ อ่ามื้อนี้จะมาเว้าถึง พอคร่าวๆเนาะสำหรับ ที่แม่กุ้งฉีดมาแล้วเพิ่นประมาณใด
จั่งใด
บ่เอาแบบ
ธาตุเหล็กไปตัวละสองซีซี
ไม่เอาแบบเอ่อเป๊ะๆแบบคุณภาพเพิ่นนั่นก็หลายอยู่แต่ว่าอันที่แม่กุ้งเห็นก็คือ
เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่องต่องเลยบ่น้อ
ฉีด หลังคลอดเอ่อ มื้อหนึ่งตัวละสองซีซี แม่กุ้งจะใช้ของอันนี้ล่ะอันนี้ธาตุเหล็ก ตัวนี้ล่ะ ก็สิเป็นสองสองยี่ห้ออยู่ไปซื้อร้านขายยาแล้วแต่เพิ่นสิเอามาให้แบบใดเนาะมันสิเป็น ตัวนึงก็จะเป็นเอ่อตัวฉลากสีน้ำตาลอันนี้จะเป็นฉลากสีเขียวเข็มแม่กุ้งก็ใส่เข็มแบบธรรมดานี่เนาะเข็มหลอดสลิงละ อันละห้าบาท แล้วก็อันนี้เข็มสั้นเนาะครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วพี่น้อง อันแต่ก่อนหน้านี่ใส่ยี่สิบเอ็ดแล้วมันหาซื้อบ่ค่อยได้เห็นอยู่บ่ กัดครึ่งนิ้วเนาะ ครึ่งนิ้วหรือผู้ใดซื้อเข็มเบอร์ยี่สิบเอ็ดที่เป็นเป็นนิ้วนึงก็มาตัดปอกเอาก็ได้เนาะ ตัดปอกออกครึ่งนึงเฮาก็เสียบฉีดก็ได้เนาะแต่ว่าแม่กุ้งใส่เข็มเบอร์ยี่สิบ เป็นของครึ่งนิ้วเลยแม่กุ้งจะซื้อมาแบบยกกล่องเลยเนาะแบบนี้จะสะดวกกว่าพี่น้องง่ายๆบ่ได้ใส่แบบสลิงอัตโนมัติดอก ฉีด เอ่อหลังคลอดหนึ่งวันนี่ อ่าฉีดไปแล้วนี่ก็คือเห็นผลทันทีก็คือหมูน้อยเฮาจะโตสีชมพู เนาะพี่น้องเนาะตัวสีชมพูเลยแล้วก็ความแข็งแรงของเพิ่นก็สิแล่นก็สิหลบหลีกแม่ได้ได้ได้เร็ว สำหรับฉีดหลังคลอดคลอดหนึ่งมื้อเด้ หมูน้อยอ่าที่นี่พอหลังจากนั้นไปจากเข็มแรกก็นับไปอีก เจ็ดมื้อเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดถึงสิบวันแล้วแต่สะดวก แต่ว่าต้องให้ห่างจากเข็มแรกประมาณนี้ล่ะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบมื้อ เอาแล้วแต่มื้อใดแม่กุ้งว่างเนาะแต่แม่กุ้งจะฉีดในระยะเวลานี้เพราะว่าถ้าถ้า ถ้าฉีดเอ่อนานกว่านี้เดี๋ยว มันจะใหญ่มันจะจับฉีดยากพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาก็ต้องตอนพร้อมนะ พอเข็มที่สองมัน สิ่งที่เห็นก็คือ หมูจะ ใหญ่เร็วพี่น้องพุ่ง ฉีด สำหรับอันทางคนเนาะเลี้ยงหมูแบบบ้านๆ บ้านบ้านบ้านกับบ้านโพดเด้ บ้านเกินไป จะบ่พากันฉีดพี่น้อง จะบ่พากันฉีดธาตุเหล็กก็คลอดก็บ่ได้ฉีดหยังบัดนี้ หมูน่ะจะเฮ็ดเป็นหมูหมูหมูอาจจะอ้วนล่ะแต่ว่ามันมันบ่ใหญ่ตามเกณฑ์เนาะ สำหรับ บางคนที่เพิ่นเลี้ยงหมูบ้านอีหลีพี่น้องเลี้ยงหมูบ้านๆ <laughs> บ้านๆเกินไปเนาะเอ่อ เข็มที่สองนี่หมูจะใหญ่แล้วก็พุ่ง จากเข็มแรกนี่จะเฮ็ดให้หมูแข็งและแข็งแรง พอเข็มที่สองฉีดไปก็จะเฮ็ดให้หมูใหญ่ อันนี้คือประสบการณ์เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าแม่กุ้งก็บ่ได้แบบทฤษฎีเป๊ะๆนะแม่กุ้งเล่นภาคปฏิบัติเลยพี่น้อง แล้วที่นี่ เพิ่นก็จะแข็งแรงหมูจะพุ่งนี่ล่ะสิ่งสำคัญคือเป็นหยังคือต้องฉีดยาธาตุเหล็กเนาะ สำหรับอันผู้ที่เพิ่นเลี้ยงหมูแบบบ้านๆ เพิ่นอาจสิว่าบ่สำคัญแต่ว่าสำหรับแม่กุ้งนั้นสำคัญเพราะว่าหนึ่งก็คือ ความเหมือนที่แตกต่างเนาะ เอ่อ การที่ฉีดกับการที่บ่ฉีดนะ บางคนก็ฉีดแค่เข็มเดียวสำหรับผู้ที่เลี้ยงหมูแบบบ้านๆเพราะว่าหนึ่งก็คือเพิ่นฉีด เพิ่นจะฉีดยาหมูน้อยบ่เป็นเนาะ บางเทื่อก็ออกมาแล้วก็แล้วแม่พันธุ์ก็บ่ได้ฉีดยา แก้อักเสบบ่ได้ฉีดยาบำรุงบ่ได้ เอ่อฉีดยาหมูน้อยด้วยความที่เจ้าของแบบ เฮ็ดบ่เป็น เนาะพี่น้องเอ่อที่แรกแม่กุ้งก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันแม่กุ้งก็มาลองเรียนรู้ แต่ว่าฉีดยาธาตุเหล็กนี่แม่กุ้งแนะนำเด้อ ต้องฉีดที่ต้นคอบางคนนี่ฉีดที่ หน้าขาไอ้ขาหลัง ขาหลังเนาะสะโพกขาหลังอันนี้ก็ฉีดได้พี่น้องแต่ว่า เฮ็ดให้ตัวยานี่บ่บ่บ่ซึม บางเทื่อนะถ้าเฮาฉีดเอ่อ มันจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเฮ็ดให้ สะโพกหมูเฮาน่ะเป็นรอย เขียวช้ำ เพราะว่าตัวยาเพิ่นบ่ซึมเข้าเต็มที่เนาะ ก็เฮ็ดให้เป็นเป็นคล้ายๆหมูขาขาดำ เขียวหั่นนะ หาลางคนก็สิว่าแม่เหยียบบ่แม่นอันนั้นคือตัวยาที่เพิ่นฉีดฉีดเข้าไปแล้ว มันบ่ซึมสำหรับฉีดใส่หน้าขาเนาะแต่ว่าก็ฉีดได้พี่น้องฉีดได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำก็คือถ้าฉีดก็คือฉีดต้นคอจะเป็นอีหยังที่ซึม เร็วกว่ากันเนาะ ฉีดหน้าขานี่ก็ได้พี่น้องสำหรับคนที่บ่ถนัดแม่กุ้งนี่บางเทื่อก็ จับขีดฉีดฉีดยากก็ นำหน้าขาคือกันแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะฉีดพวก เอ่อวัคซีน พวกคาโตซานพวกอีหยังน่ะ อาจจะจับฉีดที่ขาหลัง หน้าขาหลังเนาะตรงสะโพกนี่จักเพิ่นเอิ้นแบบใดดอกตรงสะโพก เอ่ออันนั้นจะเป็นที่ยาที่แบบซึมซับง่ายแต่ว่าถ้าเป็นธาตุเหล็กนี่ฉีดแล้วมันสิเป็น มันสิม่วงพี่น้องขาหลังเฮาจะม่วง ก็แนะนำอันนี้เป็นเทคนิคดีๆเนาะก็ประมาณนี้ล่ะมื้อนี้จะมาเว้าเรื่อง ยาธาตุเหล็กสำหรับหมูน้อย ที่เฮาฉีดแล้วเป็นแบบใดเนาะตามทฤษฎีทฤษฎี <laughs> กะบ่รู้ล่ะเป็นจังไดมันสรรพคุณอิหยังบ่รู้แต่ว่า อันที่แม่กุ้งสัมผัสได้ก็คือฉีดฉีดมาตลอดนี่ก็จะประมาณนี้เนาะหนึ่งหลังคลอดมื้อแรกนี่ฉีดปุ๊บหมูน้อยก็จะเป็นโตสีชมพูจากที่เพิ่น เป็นสีขาวซีด เพราะว่าจะเป็นพวกบำรุงเลือดแล้วก็พวกกระดูกพวกอิหยังเสริมให้เพิ่นแข็งแรงหั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็จะแข็งแรงหลบหลีกแม่แล้วก็ สมบูรณ์เร็ว แล้วพอมาเข็มที่สองเข็มที่สองเนี่ยก็เฮ็ดให้ลูกหมูเฮา อ่าพุ่ง คือ ใหญ่เร็วพี่น้องหลังจาก อ่านับจากเข็มเข็มแรกมาเจ็ดถึงสิบวันเนาะเฮาเฮาฉีดเข้าไปตัวละสองซีซีเขาก็เฮ็ดให้หมูเฮาพุ่ง ใหญ่เร็วอวบแล้วก็ บางบางตัวนั้นบางแม่นั้นก็ลูกหมูก็ สามารถจับยานมได้ ยี่สิบ ยี่สิบมื้อ ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าความสมบูรณ์แข็งแรงของหมูน้อยเฮา มีพร้อมเนาะแม่กุ้งก็เป็นแม่ บางแม่ที่เพิ่นเลี้ยงลูกดีสมบูรณ์ด้วยนมด้วยหยังหลายๆอย่างล่ะมันก็บ่แม่นนั่นนะเนาะ มันเลี้ยงหมูกับมันหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวพี่น้องถ้าเกิดเลี้ยงไปพี่น้องก็ค่อยๆศึกษาไปแล้วแม่กุ้งจะพยายามออกมาเล่าสู่กันฟังเนาะจากประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะมาเล่าสู่กันฟังบ่แม่นทฤษฎีเด้อันนี้เอาภาคปฏิบัติมาเล่าสู่กันฟังเลย เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกหมูน้อยยี่สิบมื้อนี่ก็สามารถจับยานมได้ถ้าเกิดหมูเฮาสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ บางคน จะไปนับแค่ยี่สิบมื้อแล้วก็จับออกนมแม่บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่า เอ่อเฮาจะไปนับมื้อบ่ได้เฮาต้องเบิ่งหมูเฮาพร้อมความสมบูรณ์ความแข็งแรง สิบเก้า ยี่สิบมื้อถ้าเกิดหมูเฮาใหญ่แข็งแรงนี่ก็สามารถเอาออกจากนมได้เนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นต้องมาว่าเอ่อต้องถ่าให้ฮอดสามสิบมื้อเป๊ะๆแล้วแต่เฮาต้องเบิ่งหมูเฮานำว่า สมควรที่สิจับออกแล้วบ่ส่ำนี้หรือให้กินนมต่อ แล้วแต่ดุลพินิจของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จะเอาตามเป๊ะๆบ่ได้ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะเอ่อจังใด เดี๋ยวจะหาแนวมาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตุนำแน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า